สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะพี่น้องในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะพี่น้องก็จะเป็นแนวทางของฝันเป็นจริงเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของแมงปอตบท้ายด้วยแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของฝันเป็นจริงนะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางชุดสามตัวพี่น้อง นั่นก็คือแปดศูนย์ห้าจ้ะ สามตัวเม็ดเดียวแปดศูนย์ห้าตัดสองตัวศูนย์แปดศูนย์ห้าและห้าแปดพี่น้องเด้อ ศูนย์แปด ศูนย์ห้าและห้าแปด แปดห้านะจ๊ะซึ่งก็จะเป็นเลขดังนะพี่น้องเนาะต้องไปหา lottery ติดเอาไว้เท่านั้นนะจ๊ะสำหรับเลขห้าแปดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นอายุของผู้ว่า จังหวัดชัยนาทพี่น้องงวดนี้ไปสัญจรอยู่ที่จังหวัดชัยนาทเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ๊ะฝันเป็นจริงเช่นเดียวกันเนาะจ๊ะหนึ่งมิถุนายนให้มาสามตัวเม็ดเดียวนั่นก็คือสามเจ็ดหนึ่งจ้ะตัดสองตัวสามหนึ่ง สามเจ็ดและหนึ่งเจ็ดจ้ะ สามหนึ่ง สามเจ็ดและหนึ่งเจ็ดสามตัวเม็ดเดียวสามเจ็ดหนึ่งจ้ะพี่น้องแนวทางของฝันเป็นจริงเนาะจ้ะแคบไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะแนวทางชุดต่อไป นั่นก็คือแนวทางของแมงปอเนาะจ้ะ แนวทางแมงปอรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดสามตัวที่ให้ก็คือ แปดสี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ด ห้าสามเจ็ด ห้าสองเจ็ด สี่สามเจ็ดและเก้าสามหกจ้ะชุดสามตัวเน้นให้ไปที่แปดสี่เจ็ด ห้าสามเจ็ดและห้าสองเจ็ดต่อโดยแนวทางชุดสองตัวบนล่างเราจะพี่น้องให้ไปที่สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สามแปด สามเจ็ด สามหก สองเจ็ด สองหกและเจ็ดหนึ่งจ้ะเน้นให้ชุดสองตัวไปที่สี่เจ็ด สี่แปด สามเจ็ด สองเจ็ดและ เจ็ดหนึ่งเลยพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางตัวเน้นสองตัวบนล่างพี่น้องแล้วก็ชุดสามตัวเนาะจ้ะ แค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะพี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะแนวทางชุดสุดท้ายพี่น้องนั่นก็คือแนวทางของแอดแพนแพนพารวยเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ตัวเลขว่าที่ศูนย์หนึ่งแปดเก้าจ้ะหลักศูนย์หลักหนึ่งหลักแปดแล้วก็หลักเก้า เด่นให้ไปที่หนึ่งเนาะจ้ะ โตกันก็คือศูนย์กับสามจับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยได้ไปที่หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแล้วก็เก้าแปดได้พี่น้องเด้อหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งและเก้าแปดจ้ะแนวทางของแอดแพนแพนพารวยแค่ไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นแนวทางของฝันเป็นจริงเนาะจ้ะหวยแมงปอแค่ไปเบิงจดไปเบิงเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถึกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า